เมื่อกี้มีป้ายนิวตันด้วย
สวีทกัน
บุพเพสันนิวาสหรือเปล่า แล้ว
เดี๋ยวไม่มีป้ายต้นอีก
ไม่มีไม่เคยมีป้ายต้นกับใคร
ดีแล้วดีแล้ว
ต้นเมย์ต้นเมย์
ดีแล้วล่ะสงสารคนไม่มี
ต้นไม้
อะไรเอ้ย
แต่พี่เมย์อะมาแล้วนะ
เห็น
เมื่อเช้าเห็นแล้ว คือแบบก็นี่ก็ไม่ได้อยากเห็นทำไมเขาเรียก อ้าวว่าไงครับ
อยู่ด้วยกันอีกนิดลองเราพูดกันหน่อย
บัดดี้ไม่เคยรักเกฟหรอกบัดดี้รักคนอื่น
อยู่ด้วยกันอีกนิดนะ
รักนิว
บอลรับพี่ไหม
อยู่นานๆอีกนิดนะ
บัดดี้รักเกฟป่ะมาแค่ไหน
พี่อยากเก็บราคาเท่าไหร่
เออ
เท่ากัน
บัดดี้
เท่ากันนะ
บัดดี้ไม่เคยรักเกฟมากกว่าคนอื่นบัดดี้รักนิวมากกว่าใช่ไหม
เท่ากัน ฮะ
พี่มากคนอื่นนิดเดียวเลยขอแค่นี้อย่ามาโก
ขำแล้วบัดดี้ไม่ต้องมาคุยกับเกฟเลยถ้าวันนี้เกฟออกไปนะ
ไม่ออก
จะเสียใจแล้วกัน
เดี๋ยวออกทุกคนทำอย่างนี้หนึ่งทีนะ ถ้าไม่ต้องทำพร้อมกันก็ค่อยทำทีละคนปุ๊บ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 ตบมือพร้อมกัน
ยังไม่ออก
บัดดี้ไม่เคยรักเกฟ
นะครับ
นี่สวยงาม
ยังไม่ออก
บัดดี้อยากอยู่กับเกฟตลอดไปไหม
นะ
ไม่กล้าตอบครับเลย
บัดดี้อยากอยู่กับเกฟตลอดไปไหม
อยู่ได้ไง
เดี๋ยวบอกอยู่ด้วยกันอีกนิดนะ
เดี๋ยวเกฟไปสร้างบ้านอยู่ที่ลพบุรี
ฮะ
บอสเอาปลาดุกยัดปากเมื่อกี้
อีไม่เอาปลาดุกเหม็น
ปลาดุกของจริงดิ
ปลาดุกพี่ปื้ม
จุดนี้แรงสิ ต้องเงียบอ่ะ
เออ
ทุกคนชอบแกล้งต้น
เราได้ถึงโลก
แต่พี่ต้นน่ารักแล้วเวลาแกล้งไม่โกรธแต่พอแกล้งแล้วโกรธรู้สึกโกรธแล้วก็แบบ
เออถ้าแกล้งแล้วโกรธอ่ะจะรู้สึกอันนี้
แบบนี้คืออะไร
จะรู้สึกแบบอ๋อเขาเล่นไม่ได้
อยากจะบอกใคร
อยากบอกอะไร
อยากจะบอกอะไรครับ
ไม่รู้ว่าบอกอะไร
จะบอกใคร
จะบอกใคร
อยากจะบอกใครครับ
เฮ้ยมีป้ายด้วยนะจะบอกใคร
ตลก
มันมีคน
มีป้ายชูก้าบัดดี้ด้วยแหละ
ตะโกนทำไม
ไม่มีมีเหรอจริงเหรอ
มี
เฮ้ยทำไม
อย่าโกหกไม่ได้โกหกด้วย
แบบเวลามีคนพูดอะไรไอ้บอสจะแบบ
มีป้ายน้ำแข็งเฮนรี่ด้วยเมื่อกี้
ขนาดแบบ
เออใช่มีป้ายน้ำแข็งเฮนรี่
ใช่เป็นสีแดงกับสีขาว
สีขาวรวมกันเป็นสีชมพู
ขี้โม้
สีชมพู
สีของความ
รัก
หน้าพี่ต้น
ทำไมป้ามีป้ายชูก้าบัดดี้น่ารักมูจูมากเลย
นี่ ยังมีอะไรแบบนี้เหรอ
บอสมีทุกอย่างบอสโนวายังมีเลยตอนที่เล่นหมันจ๋า
มี บัดดี้
แล้วก็โนว่า
มีอะไร
บัดดี้มี
อย่างว่าวัด
บอสงง
บัดดี้ทำไมบัดดี้ไม่เชื่อแกป่ะ
งง แล้วก็มีอะไรนะ
อย่าทำร้ายพี่เขาได้ไหมเค
ไม่ได้มึนนะแค่งงเฉยๆ รู้สึกจะมีอะไรแบบอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลย
บอลน้อง แล้วก็มีอะไรอีกป่ะ
ฝันดี
ไม่ใช่มีฝันดีด้วยเหรอ
ฝันดีครับมีไงวิธีแล้ว
ไม่ บัดดี้
มีตีหล่ออ่ะอันหนึ่ง
น่ารัก
นั้นพอ
วีคนี้มีป้ายอะไรป่ะ5คำถามกับไอเกฟสวย
บ้า
มีป้ายไอสวยอ่ะนิวเกปั๊ม
มีป้ายเฮ้ยปลาดุกนี่จะเคลี้ยงไม้ใส่
เอออย่าลืมทำป้ายให้ปลาดุกให้พี่
เล่นเล่นเล่นแป๊บเดียวทำมานี่ถีบเลยอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเขารักพี่ต้นที่พี่ต้นเป็นพี่ต้นเขาไม่ได้
ล้อเล่น
เรารับพี่ต้นที่ต้นเป็นปลาดุก
เสียหายเลยเฮ้ยปลาดุกมาเนี่ย
ใช่